ต้องยอมรับ กระแสซึ่งไม่รู้ว่าเกิดจากไหนอย่างไรที่ระบุว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อตัวเองไปทำไมไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนตอนนี้เกิดปัญหาน้ำท่วม ซึ่งเป็นปัญหาเร่งด่วนกว่า เสมือนหนึ่งองคาพยพของรัฐบาลเนี่ยถ้าจะทำแก้รัฐธรรมนูญทุกคนต้องไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลย อันนี้เห็นสอดคล้องกับคุณภูมิธรรมนะ ในมุมที่ว่า เหมือนกับว่าถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราเนี่ยทุกอย่างจะต้องหยุดหมด
ซึ่งคุณภูมิธรรมบอกไม่ได้หมายความว่าทำรัฐธรรมนูญอยู่อย่างเดียวอย่างอื่นก็ทำไปด้วย
มันก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประเด็นสำคัญก็คือเหนือความคาดหมาย พรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้เราจะคุยกับคุณชูศักดิ์ ศิรินิลรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ไปชี้แจงในที่ประชุมพรรคเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับรัฐมนตรีชูศักดิ์ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชูศักดิ์ครับ
ครับ
ครับ
ตกลง ในพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ที่ตกลงว่าไม่ผลักดันต่อเนี่ยแปลความว่าอย่างไรครับ
<laughs> ก็อย่างนี้ครับคุณสรยุทธครับก็เรียนว่าเราก็เอาเรื่องนี้ไปคุยกันในพรรค
ครับ อืม
นะก่อนอื่นก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้ทำไปมีมติไป
ครับ
แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับความเห็นของพรรคทั้งหลายพรรคร่วมรัฐบาลอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
คือข้อสำคัญเนี่ยเราไม่ได้ยกเลิกเรื่องของจริยธรรม
อืม
เพียงแต่ว่าทำให้มันชัดเจนขึ้น
ครับ
ทำให้มันมีมาตรฐานมีมาตรวัดมีอะไรตั้งแต่เมื่อไรพฤติกรรมเมื่อไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม
ซึ่งอันนี้คุณสรยุทธทราบดีว่าไอ้กฎหมายปัจจุบันเนี่ยมันตีความได้กว้างขวาง
ใช่ครับ
เราก็เลยไปแก้ไขให้มันชัดเจนขึ้นไม่ได้ยกเลิก
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับพรรคภูมิใจไทยพรรคอะไรก็คือยังคงจริยธรรมไว้
อืม
แค่นั้นเองนะครับเพียงแต่ว่าที่ไปพาดหัวกันไปพูดกันทำนองว่า
อืม อืม
แปลความไปว่าเราเนี่ยจะยกเลิกเรื่องนี้
อืม
จะไม่มีแล้วซึ่งไม่ใช่
อ้าว
นะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่ง
อืม
ข้อที่สองเมื่อวานนี้ก็คุยกันและท้ายสุดผมก็เล่าความเป็นไปเป็นมาทั้งหลายว่า
อืม
มันมาอย่างไร
ครับ
นะมีเหตุมีผลอย่างไรแต่นี้เมื่อฟังจากพรรคร่วม
อืม
นะเมื่อวานเขาก็มีมติออกมา
อืม
ว่าเอาแล้วครับก็จริงๆเขาก็เห็นด้วยกับการมีจริยธรรมแต่ว่า
อืม
เอาไปให้สสรไหม
อืม
นะสสรยกร่างแก้ทั้งฉบับอะไรไปอย่างนี้เป็นต้น
อืม
เราก็คิดว่าเมื่อพรรคร่วมเขามีความเห็นทำนองอย่างนี้
อืม
ก็ท้ายสุดเนี่ยถ้าเราจะทำไป มันต้องเข้ารัฐสภาถูกไหมฮะคุณสรยุทธ์ครับทำไปต้องเข้ารัฐสภา
ครับ ใช่ฮะ อืม
มันก็ต้องได้เสียงกึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
เกินกึ่งหนึ่ง
อืม
ต้องได้เสียงวุฒิสมาชิกด้วย
ครับ
1 ใน 3
อืม
อย่างนี้เป็นต้นเราก็คิดว่าประเมินดูแล้วมันเข้าไปมันก็อาจจะไม่ผ่าน
อืม
ไม่ผ่านมันก็เสียเวลาเราต้องไปดีเบตก็จะพูดอย่างนี้มากไป
อืม
มติพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าให้ชะลอไว้ก่อน
อืม
ยังไม่ต้องเดินหน้าก็ชะลอไว้ก่อนดูสถานการณ์ในอนาคตก็ว่ากันไปหรืออาจจะไปรวมกันกับสตรแบบภูมิใจไทยเลย
อืม
ก็ว่าได้ยังไม่พิจารณาในตอนนี้
อืม
ประมาณนี้แหละครับก็หมายความว่าเราก็ จะใช้คำว่าไงก็ให้ท่านประธานวิทย์เนี่ย
อืม
ไปศึกษาข้อบังคับดูกับสภา
อืม
ว่ามันจะมีวิธีการใดที่ยังไม่ต้องพิจารณาในช่วงนี้
อืม
นะว่าไปก่อนรอไปก่อนทำนองอย่างนี้เป็นต้นครับครับเป็นอย่างนี้ครับมติครับ
เพราะฉะนั้นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคเพื่อไทยยื่นไปก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็แล้วทำไงคือก็ไปดูว่าจะชะลอการบรรจุระเบียบวาระใช่ไหมฮะ
ก็ทำนองอย่างนั้นนะครับชะลอไว้ก่อน
อืม
ชะลอการบรรจุถ้าทำได้ตามข้อบังคับอะไรก็ว่ากันไป
อืมเอาไม่ถึงขั้นถอนร่างใช่ไหม
หรืออาจจะถ้าจะบรรจุแล้ว
ครับ
มันก็มีร่างกฎหมายอยู่หลายร่างที่ยังไม่พิจารณาก็ได้อย่างนี้เป็นต้นครับ
อืมอืมแต่คงไม่ถึงขั้นถอนร่างใช่ไหมครับ
ก็อันนี้ให้ท่านประธานลงไปหารือกับ ท่านประธานรัฐสภาดูว่ามันมีวิธีการยังไงทางออกเป็นยังไงครับ
อืม อืม ครับ คือวันนี้เนี่ยถ้าเทียบกับช่วงเวลาประมาณ1สัปดาห์2สัปดาห์หลังจากคุณเศรษฐาถูกถอดถอนเนี่ย โดยเรื่องจริยธรรมเนี่ย กรณีตั้งคุณพิชิต อารมณ์ตอนนั้นกับอารมณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเลยนะคุณชูศักดิ์ฮะ
<laughs> ผมก็ทราบดีนะครับเพราะว่าที่มันอารมณ์มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันใช้ ไปให้ข่าวกันในเชิงว่าเราจะยกเลิก
อืม
นะซึ่งผมก็ชี้แจงแล้วชี้แจงอีกว่าเราไม่ใช่ยกเลิกนะ
อืม
ทำกฎหมายให้มันชัดเจนมากขึ้น
ครับ
นะว่าอย่างนู้นอย่างนี้ยังคงมีเหมือนเดิมเราไม่ได้ยกเลิกอะไรรู้ดีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง มีความสำคัญอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าทำให้ชัดเจนแต่ว่าข่าวที่มันออกมาทำนอง
อืม
<laughs> ให้ว่า เพื่อไทยจะยกเลิกซึ่งผมคิดว่า
อืม
ก็พยายามอธิบายแล้วแต่ท้ายสุดมันกระแสมันก็ออกไปอย่างนั้น
ครับ
เพราะทางที่ดีก็เอาชะลอกันไว้ก่อนนะกันนะครับครับ
อืมอืมเอาเมื่อวานนี้ไปเหมือนคุณชูศักดิ์แจ้งว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นคนริเริ่ม พรรครัฐบาลพรรคใหญ่พรรคหนึ่งริเริ่มด้วยซ้ำไปนี่คืออะไรฮะ
ผมก็ไม่ได้พูดทำนองนั้นหรอกครับพูดทำนองว่าความเป็นมามันเป็นยังไง
อืม
มีการหารือกันกับพรรคฝ่ายค้าน ส่วนพรรครัฐบาลพรรคหัวหน้าพรรคอะไรเขาหารือกันเหมือนกันแต่ว่าเท่าที่ผมรู้เนี่ยมันไม่เป็นทางการ
อืม อืม
นะไม่ได้เชิญมาพูดกันในโหอย่างนี้ความเห็นก็ไม่เป็นทางการแบบที่ท่าน
อืม
รองนายกบุญธรรมพูดไปนั่นแหละ
อืม
นะครับ
อืม
ครับก็อันนี้ก็เรียนว่าก็มีความพยายามจะแก้ไข เพื่อทำให้มันชัดเจนขึ้นแต่ว่าเมื่อมันยังมีปัญหาอยู่อย่างนี้ว่าจะทำเมื่อไรยังไงก็ว่ากันอีกทีนึง
อืม ครับ
ก็ชะลอไปก่อนนะครับครับ
อืม ฮะทีนี้ ถามตรงๆก็คือจุดประสงค์ของการแก้ก็คือไม่ได้แปลว่าจะไม่ต้องดูเรื่องจริยธรรม ถูกไหม
ต้องดูครับต้องดู
บทบัญญัติจริยธรรมยังอยู่แต่เขียนให้มันชัด
เราไม่ได้ยกเลิกเลยต้องดูจริงแต่ว่าเนี่ยผมถามคุณสรยุทธเนี่ยทราบไหมครับขณะนี้
อ่า
แต่งตั้งข้าราชการการเมืองเนี่ย2 อังคารแล้วยังไม่ได้เข้าครม.
อืม อืม
เหตุผลเพราะต้องไปถาม หน่วยงานประมาณ14หน่วยงานและท้ายสุดก็ตอบมาบ้างไม่ตอบบ้างก็ปัญหาเรื่องนี้แหละ
อืม อืม
ซึ่งเราก็เลยบอกมันไม่มีความชัดเจนใช่ไหม
อืม
ทำให้มันชัดเจนขึ้นดีไหม
อืม
นะก็ว่ากันไปนะครับ
คือความรับผิดเรื่องจริยธรรมมันไม่ใช่เฉพาะตัวคนนั้นแล้วนะจากบรรทัดฐานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
กรณีคนนั้น
ใช่ใช่
ยกตัวอย่างคือคุณพิชิต แต่บรรทัดฐานมันเกิดขึ้นก็คือว่าคนตั้งเนี่ยโดนด้วย
คนตั้งก็ต้องรับผิดชอบด้วย
เพราะฉะนั้นก็หมายถึงเกิดนายกหรือใครก็ตามหรือคณะรัฐมนตรีไปรับรอง
<laughs> ทีนี้
รายชื่อของข้าราชการการเมือง และถึงเวลาเกิดใครมีปัญหาแล้วตีความไม่เกิดความชัดเจนขึ้นมา เด้งทั้งครม.
ใช่ใช่
เลยเงี้ย
ใช่ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญผมถึงบอกว่าไอ้การมีกฎหมายเนี่ยมันต้องมีความชัดเจนแน่นอน
อืม
นะ
อืม
มันไม่เปิดโอกาสได้ตีความกันได้อย่างกว้างขวาง
อืม
เจตนารมณ์วัตถุประสงค์ของเราก็เป็นแบบนี้แหละ ว่าทำให้มันชัดเจน
อืม อืม เออ
มันจะได้ไม่มีปัญหาในแง่ของการบริหารราชการแผ่นดิน
อืม
นะครับ
อืม
รัฐบาลชุดนี้เนี่ยแถลงนโยบายเนี่ยคุณสรยุทธ์
ครับ
คงอ่านเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นคำใหม่ที่สุดเลยว่าเรามีปัญหาการเมืองมีอะไรต่างๆมีการเอารัฐบาลออกอย่างที่ไม่สามารถคาดเดาได้
อืม เขียนในนโยบายที่แถลงใช่
<laughs> ใช่ไหมฮะ
เออ
คงอ่านใช่ไหมฮะ
ฮะ
อันนี้มันก็เป็นปัญหาสืบเนื่องมาจากเรื่องนี้แหละ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็คือหนึ่ง
เราถึงอยากจะมีความชัดเจนแค่นั้นเอง
อันหนึ่งก็คือไม่ได้ยก
ไม่ได้ยกเลิกอะไรครับ
เลิกแต่เขียนให้ชัดเจนว่าไอ้นั่นแปลว่าอะไรมีขอบเขตแค่ไหนจะได้ไม่ต้องตีความให้คาดไม่ได้ถูกไหม
ถูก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  ถูกครับ
กับสองก็คือเพื่อเสถียรภาพทางการเมืองที่จุดประสงค์ถูกไหม
ถูกครับถูกครับ ถูกครับถูกครับถูกครับวัตถุประสงค์
การเมืองมันต้องมีเสถียรภาพ
เราไม่ได้ไปยกเลิกเลยคุณจะปราบโกงแบบนี้เราก็ไม่ว่าอะไรนะฮะก็ดีเอ้าจะเองก็ปราบก็ปราบกันเพียงแต่ขอความชัดเจนว่ามันควรจะ
อืม
<laughs> มีหลักเกณฑ์วิธีการอย่างไง
อืม
คิดอย่างไงต
อืม
ั้งแต่เมื่อไหร่นะ พฤติกรรมอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม ฮะ ทำไมไม่บอกกับพรรคร่วมรัฐบาลเข้าไปอย่างนั้นนะภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติอ่ะ
ผมก็พยายามอธิบายแล้วครับแต่ว่าความเห็นของเขาเนี่ยเราก็ต้องเคารพครับเขาบอกว่าเอาไปรวมในชั้นสสรเลย ไหนๆจะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับแล้วก็ว่ากันไปก็มีเหตุผลอยู่พอสมควรครับครับ
ก็คือให้สสรซึ่งมาจากการเลือกตั้ง ไปพิจารณากันนักการเมืองจะได้ไม่ต้องไปทำว่างั้นเถอะ
ครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องแนวคิดนะฮะแนวคิดว่าควรจะทำแบบไหน ซึ่งเราก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันนะครับครับ
ท่านี้ ทำไมถึงประเมินว่าจะไม่ผ่านพรรคประชาชนเขาเอาด้วยนะ
ก็พรรคประชาชนเขาก็เสนอเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาก็อาจจะต่างกับเรา เช่นเสนอให้ยกเลิกไปเลยอย่างนี้เป็นต้นซึ่งไอ้ตรงนี้ก็ต้องไปคุยกันก็อาจจะเอาด้วยแต่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่เป็นเอกภาพวุฒิเมื่อไม่เป็นเอกภาพแล้ววุฒิเนี่ย เขาจะเอาด้วยหรือไม่เราก็ต้องประเมินเพราะมันต้องใช้8เท่าไหร่นะ84มั้ง
67 67
นะ 1 ใน 3 67ใช่ไหม1
67 คน
ใน 3มันก็อาจจะไม่แน่นอนผมว่าเราจะแก้กันทั้งทีจะทำทั้งทีเอาให้มันแน่นอนดีกว่า
สวปัจจุบัน 200
จึงคล้ายๆเพื่อไทยเราเลยก็บอกอ้าวอย่างนั้นก็จะรอไปก่อนครับ
อ๋อ ทำไมหรือรู้ว่าสวเนี่ยภูมิใจไทยเขาคุยได้นะ
<laughs> ไม่อยากจะไปพูดแบบนั้นนะครับครับ <laughs> ก็เป็นอิสระนะ <laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจชะลอ
ครับครับ
แต่วิธีการก็ขึ้นอยู่กับท่านวิสุทธิ์ประธานวิปรัฐบาลไปดูถูกไหมฮะ
ก็ใช่ว่าเดี๋ยวจะมีลู่ทางยังไงมีแนวทางยังไงก็อยากจะให้หารือกับทางประธานทางอะไรก็ดูนะครับครับ
แล้วไม่เกรงกลัวเหรอระหว่างนี้เนี่ยกว่าจะไปร่างรัฐธรรมนูญไม่รู้3 ปีจะเสร็จหรือเปล่าโดยสสร ระหว่างนี้ก็จะเกิดความไม่แน่นอนไม่สามารถคาดเดาได้อย่างที่เขียนในนโยบายเนี่ย
<laughs> ก็อันนั้นก็ต้องว่ากันนะครับต้องว่ากันเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วครับ แต่เมื่อเขาเห็นกันอย่างนี้ภาพรวมเป็นอย่างนี้แล้ว มันยังผลักดันไปได้ลำบากก็เราก็หยุดไว้ก่อนชะลอไว้ก่อนครับ
ถือว่าถูกพรรครัฐบาลกดดันจนต้องยอมถอยไหมคุณชูศักดิ์ครับ
ก็ไม่ถึงกับกดดันแล้วครับเพราะว่าผมก็เชื่อโดยสุจริตว่าเขาก็เห็นของเขาอย่างนั้นจริงๆไอ้ความเห็นทางการเมืองความเห็นของพรรคการเมืองเราก็ต้องเคารพ เขาก็คิดว่าแบบนี้จริงๆแต่ว่าที่เรียนย้ำว่ามันไม่ใช่เห็นไม่ตรงกันนะ ทุกคนก็ทุกฝ่ายทุกพรรคก็เห็นว่าควรมีเรื่องจริยธรรมไว้เพียงแต่ปรับปรุงแก้ไขยังไงแค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นจุดยืนพรรคเพื่อไทยคือไม่ได้ยกเอาเรื่องจริยธรรมออกไปไม่ใช่ ยังอยู่แต่เขียนให้ชัดเจนเพื่อความมีเสถียรภาพทางการเมือง
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปรอสสรเลยซึ่งก็แปลว่าประชามติจะต้องรอกฎหมายประชามติผ่านวุฒิสภาก่อนถูกไหมฮะ
ถ้าจะให้สสรทำก็ต้องรอประชามติก่อนครับประชามติเสร็จก็เริ่มนับหนึ่งกันแล้วครับครับ
เอ๊ะรัฐบาลชุดนี้ใครดูแลเรื่องแก้รัฐธรรมนูญฮะเดิมรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยคุณภูมิธรรมดู
ก็เดิมก็ให้ท่านรองนายกภูมิธรรมเลยฮะมีคณะกรรมการมีอะไรมา
อืม
ขณะนี้ก็หมายว่ามันอาจจะต้องฟอร์มกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่งชุดใหม่
อืม
เพื่อมารันต่อเรื่องประชามติเรื่องนู้นเรื่องนี้อันนี้กำลังคุยกันอยู่ครับ
อืมอืม
ครับ
คือมันต้องมากำหนดไทม์ไลน์แล้วถูกไหมฮะท่านชูศักดิ์ฮะ
ถูกครับถูกครับถูกครับ
ว่าอย่างน้อยเนี่ยจะได้ถามประชามติให้ทันประมาณสัก กุมภาเนี่ยที่มีการเลือกตั้งท้องถิ่น
อบจ.ค่ะ
จะได้ประชามติไปทีเดียวไม่เปลืองงบอ่ะ
กำลังฟอร์มทีมแล้วก็ต้องคิดเรื่องนี้ครับ
อืม
นี้ปัญหาขณะนี้มันจะเริ่มนับหนึ่งได้ก็ต่อเมื่อประชามติผ่าน
อืม
ขณะนี้กฎหมายประชามติอยู่ที่วุฒิสภาถูกไหมครับ
อืม ฮะ
ยังไม่ออกมา
อืม
ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะแก้จะอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่อง
อืม
ที่ต้องคิดกันถ้ามันผ่านแล้วก็นับหนึ่งนะครับ
เอาพรรคเพื่อไทยคุยกับภูมิใจไทยสิครับ
แล้วก็ ขณะนี้ก็ผมหารือกันอยู่ในเรื่องของการฟอร์มทีมฟอร์มคณะกรรมการขึ้นมาทำเรื่องนี้
อืม
ตั้งแต่ ต้นไปเลยจนกว่านู่นละจะมีสสรมายกร่างแล้วก็ทำประชามติครั้งสุดท้ายแล้วก็มาคิดไทม์ไลน์ดูว่าควรจะทำยังไงครับ
อืม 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 ครับครับ ผมถามต่อเนื่องไป ถ้าประชามติจะให้เร็วก็คุยกับภูมิใจไทยดูสิฮะจะได้สามวาระทีเดียวจบเลย
<laughs> ไม่อยากจะไปคิดอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าเราก็ต้อง
ฮะ
รับว่า
เออ
มันเขาก็เป็นอิสระกันนะฮะ
ครับ
อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยครับ
ครับครับท่านี้
ครับครับ
พรบเรื่องปปชพรบพรรคการเมืองเนี่ยก็ชะลอไปด้วยไหมฮะ
ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการมาพูดคุยกรรมการยกร่างกันอย่างนี้ครับครับ
อืม อืมอืมอืม
ผมก็มีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งก็มาดูเรื่องพวกนี้
อืม
อยู่ระหว่างคุยกันทุกวันจันทร์นะครับหารือกันว่าจะมีประเด็นอะไรบ้างยังไงครับ
ครับ ครับ อืมอืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวแม่คือรัฐธรรมนูญรายมาตราชะลอไปไอ้กฎหมายลูกต่างๆคงชะลอไปด้วยกระมัง
มันไม่เกี่ยวกันมันไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องกัน
อืม อ๋อสามารถจะ
กฎหมายประกอบก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวจะไปว่ากันอีกทีนึงถูกนะฮะ
ครับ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 
อ่ะเอาล่ะเดี๋ยว
เพราะพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยคนละเรื่องกับรัฐธรรมนูญครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
อ่า
ครับครับ
อ่ะเพราะฉะนั้น
เอานะครับพอดี
ขอบคุณครับคุณมีประชุมอยู่ขอบพระคุณฮะ
มาถึงงานพอดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับครับ
ขอบพระคุณครับ อ่ะ
ค่ะ
ครับครับ
น้องไบรท์
ก็
ถอย
ใช่ค่ะ ท่านก็บอกก็ชะลอไปก่อน ชะลอไปก่อนท่านใช้คำนี้ เพื่อเสถียรภาพของพรรคร่วมรัฐบาล
เสถียรภาพ
ของพรรคร่วมรัฐบาลคือแน่นอนเสียงอาจจะพอถ้าไปรวมกับพรรคประชาชนใช่ไหมคะแต่พรรคประชาชนก็ไม่ใช่พรรคร่วมรัฐบาลไงคะท่านก็บอกก็เพื่อเสถียรภาพพรรคร่วมรัฐบาลด้วย
กับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเกรงว่าจะไม่ผ่าน
ค่ะ
เพราะสวในรัฐธรรมนูญจะแก้เนี่ยกำหนดไว้เลยนะ
1 ใน 3
ต้องมีสว1 ใน 3ต่อให้สสท่วมท้นยังไงต้องมีสว67 คน
ใช่ค่ะ
เกรงว่าจะไม่ได้67ใช่ไหม
คือถ้าประเมินแล้วว่าถ้าไม่ผ่านมันเสียเวลา ท่านบอกแบบนั้นก็เลยเอาชะลอไปก่อนดีกว่าเอาให้พร้อมแล้วก็เอาทีเดียว ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง ตกลง อะไรเพื่อไทยโดนน็อก เพื่อไทยต้องรออนุมัติจากภูมิใจไทย อะไร ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆ